พวกเพลง
ค่ะ
แล้วก็ หนักไปทางท่าเต้นนะครับ
ค่ะอาตินี่แนวจริงจังได้ใช่ไหมคะ
จริงจังจริงจังจริงจัง
ปกติเรา ไม่เห็นอาติน่าจะเห็นว่าจะมีมุกเยอะแยะอะไรเงี้ยมีแนวจริงจัง
จริงจังจริงจัง จริงจังจริงจังเพราะว่า ถ้าถึงกับหมายถึงว่าถ้า จะสอนกันแล้วเนี่ย
ค่ะ
อาติก็จะจริงจังอะครับ
ดุไหมคะ
ก็ค่อนข้างไม่ดุอะครับแต่ว่าก็คือจะค่อนข้าง specific อะครับคือ อาจจะเรียกว่าเครียดใช่เจาะจงนิดนึงคือประมาณว่าอ่ะเฮ้ยถ้าท่านี้ยังไม่ได้นะถ้าเกิดถ้าเต้น
เจาะจง ค่ะ
ต้องเปลี่ยน
เออแบบ
ท่านี้ move อย่างนี้อะไร
เฮ้ย
ยัง
เงี้ย
ไอ้นี้มันแก่ไปนะอันนี้เฮ้ยมันต้องพอดีพอดีเฮ้ยตอนไปมันก็จะชืดไม่ได้รสชาติ
ไงคะ อ๋อ แก่ไปเพราะว่าดูคุณจิรศักดิ์หรือเปล่า
มัน อันนี้พูดถึงร้องเพลงแล้วกินเหล้าเนี่ย
แต่ว่าก็คืออะไรที่จริงจังก็สามารถ
ใช่ครับใช่
นะคะได้รับความรู้ลองให้ฟังกันอีกสักเพลงได้ไหมคะคู่นี้ เอลวิส
เอาแบบสดๆอย่างนี้เลยครับ
เอาแบบสดๆแบบนี้แหละค่ะไม่ให้ตั้งตัวเนี่ยแหละค่ะ
เอาให้
Love me tender, love me sweet, never let me go.
You have made my life complete, and I love you so.
Love me tender,
Love me tender, love me true,
love me true, all my dreams
dreams fulfill.
for my darling,
Darling,
I love you,
I love you, and I
and I always
will.
ว้าว
ตุ้ง
ว้าวว้าวว้าว
ตุ้ง
อ๋อต้องมีเสียงตุ้งตุ้งตุ้งเดี๋ยวขอโทษค่ะยังไม่จบต้อง
กีตาร์ทำเสียงกีตาร์ด้วยเพราะเราสดเราทำเสียงกีตาร์ไปตุ้งตุ้งตุ้ง
ตุ้ง ตุ้งตุ้งตุ้ง จากคู่นี้นะคะพักไว้ที่คู่นี้สักครู่นะคะเมื่อกี้น้องแคมเขาบอกว่าผูกพันกับคุณอาตีนะคะเหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่เหมือนเป็นคุณพ่ออีกคนหนึ่งเลยนะคะทางนี้ทางน้องเมจินะคะกับความผูกพันที่มีกับครูเอก คล้ายๆกันเลยไหมเหมือนญาติผู้ใหญ่เหมือนเป็น
คือของพี่เอกนี่เป็นเหมือนพ่อคนที่สองในชีวิตเลยค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะถ้าจะพูดถึงเรื่องร้องเพลงนี่เมย์เริ่มจากศูนย์เลยนะคะ ไม่เคยเรียนร้องเพลงมาก่อนแล้ว
อืม
จนพี่เอก ให้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้องเพลงเรื่องการใช้ชีวิตการสอนให้คิดการสอนดำเนินชีวิตทุกอย่างพี่เอกคอยให้ข้อคิดและคอยตักเตือนทุกอย่าง
ค่ะ
ก็เลยเป็นยิ่งกว่าครูสอนร้องเพลงเป็นพ่อไปแล้วอะค่ะ
ไปเจอลูกสาวคนนี้ได้ที่ไหนยังไงคะ
ผมเริ่มจาก ความเป็นครูเนี่ยนะครับ เริ่มจากประกวดตั้งแต่สมัยเป็นนิสสันอวอร์ดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวนี้กลายมาเป็น KPN
ค่ะ
แล้วจะมาถึง KPN ปี 2001 เนี่ยก็เห็นเขาแต่ไม่ได้เป็นลูกศิษย์ใช่ไหมครับ แล้วก็เราก็เห็นแล้วว่าเด็กคนนี้มีแววมาก
อ๋อ
แต่เรามีความรู้สึกว่าเขายังขาดอะไรอีกหลาย ๆ อย่าง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะก็คิดว่าถ้ามีโอกาสนะ อาจจะได้มาเป็นลูกศิษย์นะฮะแล้วพอดีปีนั้นเนี่ยลูกศิษย์ผมได้รางวัลหมดเลย ปี 2001 นะครับ
อ๋อ
ที่ 1 ที่ 2 ที่
ค่ะ
3 นี่เขาก็มาฝากตัว
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
เห็นอะไรในตัวน้องเมจิแม้ว่าจะไม่ได้รางวัล
เป็นคนเสียงเพราะ และเป็นคนมีเสน่ห์บนเวทีมาก
ค่ะ
แต่ว่ายังมีความไม่ชัดเจนในการถ่ายทอดเพลง
อืม
นะฮะแล้วก็เลยแล้วพอได้เข้ามาสอนเชื่อไหมครับว่าหลังจากนั้น KPN ก็หยุดประกวดไปแล้วก็มาประกวดอีกทีตอน 2005 เนี่ย เวลาผมก็เลยเทรนส่งเขาประกวดเนี่ยบอกพูดตรงๆเลยว่าไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะไม่ได้
โอ้โห
คือมั่นใจเลยเพราะว่าทุกเพลงทุกคือเขาพร้อมมากอยู่กับเรามา4
มั่นใจขนาดนั้น
ปีเนี่ย
ค่ะ
นะฮะแต่ก่อนนั้นก็ไปประกวดเฉลิมกรุงก็ได้แชมป์ไปประกวดเวทีอะไรนะลูก
วาทินีค่ะ
วัดที่นี่ก็ได้แชมป์แล้วก็มีปราบปรามยาเสพติดก็มี
ของแก
ค่ะ
นะครับเป็น
รมมี่
ค่ะ
รางวัลถ้วยเจ้าฟ้าชายก็ได้แชมป์
อื
นะครับเพราะเป็นคนเดียวที่ส่งที่ไหนก็ได้แชมป์หมด
ม ค่ะ ก่อนมีครูกับหลังมีครูแตกต่างกันยังไงคะเมจิ
ต่างกันมากค่ะ
ค่ะ
ก็ตอนปี 2001 นะคะ คือเมย์ก็ไม่รู้จักว่า KPN คืออะไรเลย
ค่ะ
ก็ขอตังคุณพ่อไปสมัคร KPN แล้วก็ไม่มีครูส่ง demo tape ก็เสียบไมค์ใส่วิทยุแล้วก็ร้องอัดเลยไม่ได้เข้าห้องอัดอะไร
ตอนนั้นคือฝึกเองที่บ้าน
ฝึกเองที่บ้านค่ะแล้วก็ไม่มีใครเป็นเทรนเนอร์ไม่มีใครคอยเลือกเพลงให้
อ๋อ ค่ะร้องเพลงอะไรจำได้ไหมคะตอนนั้น
หมวยนี่ค่ะค่ะ
อ๋อร้องใช้เพลงนี้ประกวดร้องให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ค่ะบอกว่าเขินมาก เพราะว่าเป็นประวัติศาสตร์มากวันนั้นที่ เลือกหมวยนี่ค่ะร้องกับออเคสตราของวงเฉลิมราชค่ะ
โดยตัดสินใจเองทั้งหมด
ตัดสินใจเองค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ เต้นไปบนเวทีใหญ่ๆเลยอะไรเงี้ย
ค่ะแล้วครูก็เห็นแววหมวยคนนี้จากหมวยนี่คะ
เห็นครับแล้ว เราภาวนาว่าอย่าเพิ่งได้รางวัลเพราะว่าเรารู้ว่าเขาไม่มีทางได้ที่หนึ่งในปีนั้นแต่ถ้าเขาได้รางวัลเขาจะได้รองแล้วได้รองเนี่ยจะประกวดอีกไม่ได้
อืม อ๋อ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเรามีความรู้สึกว่ามาผ่านมือพี่ซะหน่อยแล้วกันนะมีสิทธิ์ที่จะได้ที่หนึ่งแล้วเขาก็ได้จริงๆแล้วเขา
อ๋อค่ะ อ่า ฮะอ่าฮะ
คือเขาเป็นคนที่บอกอะไรเขาทำหมด
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ตอนแรกเนี่ย เมย์เป็นคนจิตใจค่อนข้างอ่อนแอ
โอ
สำหรับผมเป็นความรู้สึกคนเป็นนักร้องโดยเฉพาะนักร้องประกวดเนี่ยต้องเข้มแข็งนะครับต้องลุยแดดลุยฝนนะต้องแข็งแรงอ่ะผมว่านักร้องต้องไม่ใช่คนอ่อนแอทางจิตใจอ่ะอะไรนิดหน่อยก็ร้องไห้
้ ค่ะ อืม อื
นะแต่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นเดี๋ยวนี้จะค่อนข้างเข้มแข็งมากแล้วเพราะว่าคนเราทุกคนจริงๆก็ไม่ควรจะอ่อนแอเกินไปนักใช่ไหมฮะก็บางทีมีทุกข์มีอะไรก็ต้องสู้กันไปอะไร
ม ค่ะ เพราะว่านักร้องประกวดนี่กดดัน
มากค่ะ
มากๆเลยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อดีกว่าอยากลงรายละเอียดทั้งสองคู่เลยนะคะว่ารายละเอียดในการที่ก่อนที่ครูจะสอนกับหลังที่ครูสอนครูสอนอะไรที่เป็นเทคนิคพิเศษให้เราบ้างนะคะแล้วช่วงหน้ามาติดตามกันต่อนะคะช่วงนี้ค่ะจะพักสักครู่ด้วยนะคะด้วยหลากหลายคู่ที่ร้องเพลงกันมีทั้งคู่คุณแม่คุณลูกคู่ครูแล้วก็คู่ศิษย์ค่ะ
ใช่
จันเอ๋ยเคยสว่าง ใหญ่จางแสง หรือจันแกล้งเย้า น้องอก มองไม่ ลมเจ้าเอ๋ยเคยโชยชื่น ชื่นหัวใจ เป็นอะไร จึงสงัดไม่ พัดเลย
เป็นแดนที่ให้ชีวา พึ่งพา อาศัยและอยู่กิน คุณใด จะเปรียบแผ่นดิน เอื้อชีวิต จากวันที่เกิดจนตาย
ยามใด มีทุกข์ร้ายมาเยือนทุกข์ใดเล่าจะเหมือนความทุกข์เยือนเรือนกาย หากเรือนของเรามีทุกข์รายไกล สุขอย่างไร อย่างไรตัวเรา
ยามดี